คนที่เกิดปีฉลูนะครับ หรือว่าปีวัวเนี่ย ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่อาบเหงื่อต่างน้ำเลยก็ว่าได้ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะครับทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น คนปีฉลูนะครับเป็นผู้ที่มีความขยันขันแข็งอย่างที่สุดครับเพราะว่าเขาและก็เธอเนี่ยเชื่อว่าความสำเร็จใดๆย่อมได้มา โดยการทำงานหนักเท่านั้นนะครับเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าสามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะครับคือสิ่งที่อยู่ในใจของคนที่เกิดปีฉลูก็คืองาน งานแล้วก็งานครับ คนปีฉลูเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ว่ามีความขยันขันแข็งอย่างที่สุดเพราะว่าเขา และเธอเนี่ยเชื่อว่าความสำเร็จใดๆก็ตาม ย่อมได้มาด้วยการทำงานที่ขยันหมั่นเพียรหรือว่าหนักเท่านั้น คนเกิดปีฉลูเนี่ยเขาก็รู้ว่าบางครั้งนะครับความสำเร็จเนี่ยต้องใช้เวลาครับ แล้วก็คนปีฉลูก็พร้อมที่จะรอคอยความสำเร็จอย่างอดทน โดยที่ไม่บ่นให้ได้ยินเลยสักแอะนะ ไม่มีใครเนี่ยจะมาทำลายเป้าหมายหรือว่าเขาจะตั้งเป้าหมายไว้สูงมากนะด้วยความตั้งใจของคนปีฉลูนี่เนี่ย และเขาก็จะใช้ทุกเวลาทุกนาทีทุกวินาทีให้คุ้มค่ามากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และเราก็จะไม่ค่อยได้พบเห็นคนปีฉลูที่ขี้เกียจเลยนะครับ หรือว่ามัวนอนรอความพ่ายแพ้อยู่ คนปีฉลูไม่เป็นอย่างนั้น แต่ถึงแม้ว่าเราจะเห็นคนปีฉลูเอาจริงเอาจังกับการทำงานชนิดที่เรียกว่าตัวเป็นเกลียวก็ตาม แต่ท่านผู้ฟังครับเชื่อไหมครับว่าคนเกิดปีฉลูเนี่ยกลับมีชีวิตที่สงบนิ่งเงียบ นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาและก็เธอ ไม่ได้เร่งรีบจนหัวปั่น เพื่อที่จะให้ประสบความสำเร็จจนเกินไปครับ และก็ยังเป็นคนที่ชอบอยู่กับตัวเองด้วย นะนิ่งๆไม่ค่อยชอบออกงานสังคมสักเท่าไหร่ หรือว่า ไม่ได้ต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรมากนัก แต่ทีนี้ฮะจุดเด่นเลยนะที่ผม จับใจความ ตามที่ได้ศึกษาตำรามาเนี่ยคือว่าคนปีฉลูนั้นมีความทะเยอทะยานมากครับ แต่ว่าเขาจะเก็บเงียบเอาไว้ภายใต้ บุคลิกที่เคร่งขรึมหน่อย สุขุม ไม่ค่อยชอบคุยโอ้อวด ถือว่าเป็นคนที่ว่ามีหลักการนะครับ และที่สำคัญคือว่าเขาเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม ไม่เคยผิดคำมั่นสัญญาเลย ก็ลองได้จากประกาศที่จะทำอะไรแล้วนะฮะคนปีฉลูก็แน่วแน่ว่าจะต้องทำอย่างนั้นอย่างแน่นอน คนปีฉลูอาจจะมีเพื่อนไม่มากนักนะครับเขาและก็เธอเนี่ยเลือกที่จะคบเพื่อนถูกคอสักคนสองคน หรือสามคนก็แล้วแต่เขา แต่ก็จะรักษาความเป็นเพื่อนสนิทอย่างยาวนานเลยครับ แล้วคนที่ได้รับเลือกเป็นเพื่อนของคนปีฉลูนะครับ จะได้รับความรักอย่างซื่อสัตย์ อย่างยากที่จะหาได้จากเพื่อนทั่วๆไปเลยดังนั้นใครมีเพื่อนที่เกิดปีฉลูนะครับคุณจับเขาไว้ให้มั่นดีๆเลยเพราะว่าเขาก็จะรักคุณมากๆเช่นเดียวกัน รวมทั้งแล้วในเรื่องของครอบครัวนะครับคนปีฉลูมีความผูกพันกับครอบครัวอย่างแน่นแฟ้น แต่มีข้อเสียนะฮะ คือว่าการเป็นคนที่ยึดมั่นในจุดยืนของตนเองมากจนเกินไปเนี่ยจนใครๆก็คิดว่าเธอเป็นคนหัวรั้น ขาดการยืดหยุ่นนะฮะขาดการประนีประนอม แต่ว่าการที่เขาแล้วก็เธอเนี่ยเป็นคนที่ว่ามีหลักการไม่โลเลเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะก็ถือว่าเป็นความดีอย่างหนึ่งใช่หรือเปล่าล่ะครับ ทีนี้ลักษณะเด่นบอกเลยนะฮะซื่อสัตย์จงรักภักดีมีความจริงใจมีความมั่นคง ความมั่งคั่งเป็นที่รักของผู้อื่นแล้วก็เชื่อถือได้ และอ่อนน้อมถ่อมตนด้วย แต่ข้อด้อยล่ะครับ อาจจะไม่ค่อยรู้นอนรู้หนาวสักเท่าไหร่ดื้อรั้นขาดความยืดหยุ่นขี้โมโห เงียบเกินไปใจร้อนบ้างไม่ค่อยฟังเหตุผล นะฮะดังนั้นคนเกิดปีฉลูเนี่ยมีปีอะไรบ้าง สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด สองพันสี่ร้อยแปดสิบ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง สองพันห้าร้อยสี่ สองพันห้าร้อยสิบหก สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สองพันห้าร้อยสี่สิบ และ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ เอาละครับมาถึงตรงนี้แล้วนะฮะก็ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดเลยนะฮะ ฝากกดติดตามหน่อยแล้วกันกดกระดิ่งด้วยนะครับคุณจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ผมทำออกมาต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นลาไปก่อนขอบคุณครับ